ต่อ
ยังคุยไม่จบเลยผมครับ ไม่ได้นอนไม่ได้นอนแน่เลย กูต้องรีบนอนแล้วเนี่ยพรุ่งนี้กูต้องตื่นเช้าแล้วเนี่ย
เหรียญสิบบาทที่ระลึกค่ะสิบบาท สิบ บาทที่ระลึก
เฮ้ยมา
ที่เรียกว่ารัชดานะคะ ปกติถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะรับซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ไม่มีค่าตอนนั้น
อันนี้เขาสภาพนี้นะคะเดี๋ยวคุยอีกทีค่ะ เหรียญ สิบบาทที่ระลึกค่ะสิบบาทรัชดาสิบบาทเล็กนะคะ ปกติเลยนะคะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ โอเค
ฮะ พูดอะไรดี
แต่อันนี้เขาสภาพเขาช้ำไม่ไม่รู้ว่าเขากินผิวไปหรือยังนะคะ อันนี้เขาจะเป็นเหรียญเงินค่ะเหรียญนี่เขาจะออกมาเยอะมากนะคะไม่จบสักทีนะคะเหรียญนี้
มามา
จะ เวลางานกรมอะค่ะกรมจัดงาน แลกเหรียญ
ใช่
ส่วนมากเลยจะมีเหรียญนี่ติดตลอดอะค่ะเหรียญเหรียญสิบบาทรัชดาและเหรียญยี่สิบบาทสามรอบเนาะสองเหรียญนี้จะมีตลอดเลยสังเกตดูไหมงานกรมทุกงานเลยจะต้องมีสองเหรียญนี้นะ
ลุงชื่ออะไรดี
แล้วยิ่งตอนหลังเนี่ยเขาเอาเหรียญยี่สิบบาทให้มาแลกหน้าเหรียญกันโอ้โห แลกกันสนั่นเลย ของจึง จึงแบบราคาจากที่นักสะสมเทขายส่วนหนึ่งแล้วก็กรมออกมาแลก ส่วนหนึ่ง นะคะราคาจึงแบบ ไม่ไม่ไม่ดีอะค่ะราคาราคาเหรียญ
อ่า
ราคาตกเยอะค่ะ